ครับสวัสดีครับอันนี้เราจะมาเสนอแนะวิธีการใช้กระเป๋าน้ำร้อนไฟฟ้านะครับวิธีการใช้ก็ ดูนะครับมันจะมี ที่เติมน้ำนะครับเติมน้ำโดยใช้ จุกเติมน้ำเข้าไปตรงแบบนี้นะฮะแต่วิธีใช้เนี่ยเราหาขวดน้ำขวดเล็กๆมาแบบนี้นะครับขวดน้ำขวดเล็กๆมาแล้วก็ใช้จุกแบบนี้นะครับเติมเข้าไป นะฮะ เติมเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็ ปีนเข้าไปเลยนะฮะ ปีนเข้าไป ครับเติมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เติมเข้าไปเลยนะครับ พอเติมเข้าไปเสร็จนะครับ เราก็จะ ปิดจุกนะครับ เติมเข้าไปเสร็จเราก็จะปิดจุกนะครับตอนนี้เราเติมน้ำเข้าไปแล้วบีบขวดอย่างเดียวนะฮะเพื่อให้น้ำเข้าไปให้เต็มนะครับ น้ำเข้าไปให้เต็ม นี่นะครับ นี่นะครับเติมน้ำเข้าไปนะครับ เติมน้ำเข้าไปนะครับ เราสามารถเติมได้ตลอดนะครับให้เต็ม ครับ นี่ครับ เราบีบขวดได้นะครับเอาขวดพลาสติกเพื่อจะเราจะบีบน้ำลงไป บีบน้ำ บีบน้ำไปเสร็จแล้วก็ใช้จุกนะครับ จุกสี สีดำนี้นะครับ ปิดลงไป ตรงนี้นะครับกดลงไปเลยนะครับกดลงไปแบบนี้นะครับ กดลงไปแบบนี้นะครับ ปิดให้สนิทนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะชาร์จ ชาร์จแล้วก็ หมุนมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ชาร์จนะครับชาร์จก็ประมาณสักสิบนาทีก็จะตัดเองนะครับ ตัดเอง นี่ดูรูปหัวใจนะครับ รูปหัวใจใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เสียบ เสียบปลั๊กเลยนะครับ ไฟจะขึ้นสีแดงแบบนี้นะครับ อ่า สักประมาณสักสิบนาทีหรือสิบนาทีเศษๆเนี่ย ก็จะตัดเองโดยไฟสีแดงก็จะดับ แล้วเราก็ถอดปลั๊กออก แล้วก็ถอดปลั๊กตรงนี้ออก แล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ